สวัสดีครับสำหรับพี่น้องที่ยังไม่เคยลับฟันโซ่นะครับฟันโซ่เลื่อยยนต์คลิปนี้จะพาพี่น้องมาลับโซ่นะครับลับแบบไหนจะคมจะตัดได้ดีนะครับก็มีพี่น้อง เอฟ ซี นะครับบอกมาเหมือนเดิมครับให้ลับฟันโซ่เลื่อยยนต์ให้ดูหน่อยพี่น้องเกษตรบางคนก็ยังไม่เคยลับนะครับที่เป็นมือป้ายแดงนะครับฟันโซ่นะครับถ้าอยากให้ตัดได้ดีแล้วก็ไม่เป๋นะครับไม่ไปด้านซ้ายและไปด้านขวานะครับก็ให้เราดูบางทีเราตัดมันจะไปโดนดินนะครับแก้มโซ่นะครับข้างๆข้างๆแก้มอย่างนี้นะครับเขาเรียกแก้มโซ่นะครับถ้ามันถลอกนะครับมีรอยถลอกนิดๆหน่อยๆนะครับจะมองเห็นได้นะครับที่เป็นชุบคอมมิเนียมมันจะเป็นรอยนะครับเป็นรอยข่วนออกถ้ามันเป็นรอยข่วนอันนี้ไม่เป็นนะครับถ้ามันเป็นรอยข่วนออกนะครับข้างๆแก้มโซ่อย่างนี้นะครับเวลาเราตัดนะครับมันก็จะเป๋ไปซ้ายไปขวาแล้วก็ทำให้โซ่ตัดของเรามันช้าลงนะครับก็เป็นเหมือนว่าไม่ดีนะครับถ้าอยากให้ดีเราลับใบนะครับเดี๋ยวจะมาทำเป็นตัวอย่างพอประมาณนะครับให้พี่น้องเราที่ยังไม่เคยทำกันทำได้นะครับเลื่อยเล็กๆนะครับมันเลื่อยเล็กๆอันนี้บาร์สิบสองนะครับสิบสองนิ้วมันเบาครับเวลาเราเอาตะไบไปรับมันจะเป๋อย่างนี้นะครับแล้วก็เอาไม้นะครับมาลองนะอยากให้มันตรงก็เอาไม้มาลองตรงนี้ด้วยนะครับพอประมาณนี้นะครับทีนี้เราก็มาลับฟันกันนะครับเวลาเราเราจะลับนะครับให้เอาตะไบนะครับลับให้ไปตามแนวของของฟันนะครับไปตามแนวเดิมนะครับห้ามลับตะไบตัดไปอย่างนี้นะครับอันนี้มันจะเป็นฉลามนะครับฟันโซ่จะเป็นฉลามเราก็ลับให้เป็นฉลามเหมือนเดิมนะครับไปแนวเดิมเวลาตัดมันจะคมนะครับแล้วก็ตัดได้เร็วดีครับอันนี้คือเป็นโซ่ตัดนะครับถ้าเป็นโซ่แบบซอยไม้นะครับแปรรูปออกมาเป็นตัวก็อีกอย่างนะครับต้องหักเดือยตัวนี้ออกนะครับอยู่ด้านหน้านะครับตัวนี้เป็นตัวกันกระแทกไม่ให้โซ่ฟันโซ่ไปเกาะติดนะครับมันจะลื่นตัวนี้นะครับแต่ถ้าเป็นโซ่จะซอยไม้เป็นตัวก็ต้องตัดออกนะครับตัวนี้ต้องหักออกหรือว่าเกียร์ออกนะครับจะให้มีแต่ฟันโซ่พูดถึงโซ่ที่แปรรูปไม้ซอยไม้นะครับก็จะเอาตะไบรับรับลายตัดนะครับให้ฟันโซ่ตัดเป็นหน้าเพียงนะครับไม่ให้ฉลามอย่างนี้นะครับให้เป็นหน้าเพียงไปอย่างนี้ ไม้จะสวยนะครับแต่ถ้าเป็นฉลามนี้ มันจะฟันเป็น ไม่สวยนะครับอันนี้โซ่ตัดต้องให้เป็นอย่างนี้นะครับ สมมุติว่าเราอยู่ด้านนี้นะครับ ฟันโซ่มันจะเป็นสองด้านนะครับสลับกัน ด้านนี้อยู่ด้านเราด้านนี้อยู่ด้านข้างนู้นนะครับมันจะมันจะสลับกันนะครับ ทีนี้เราก็ รับด้านโน้นก่อนนะครับ จับตะไบนะครับจับตะไบอย่างนี้นะครับ เวลาเรารับนะครับแล้วก็ เอามือนี้นะครับดันไปนะครับ ดันไป เวลาดันตะไบไปนะครับก็หมุนมืออย่างนี้นะครับ มันจะไม่เปลืองตะไบเราด้วยนะครับ มาลองทำกันครับ นะครับ ก็ เอาไปแบบนี้นะครับ อย่างเอียงนะครับเอียงเอียงไปตามตามลาย ฟันโซ่นะครับ เสร็จแล้วครับ สมมติว่านะครับสมมติว่าเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็กลับด้านนะครับ นะครับที่นี้ก็กลับด้านมานะครับ ด้านข้าง นี้มานะครับ ก็จะมารับด้านนี้นะครับ เมื่อกี้เรารับด้านนี้นะครับทีนี้เราจะสับกลับ ด้านนู้นนะครับทีนี้นะครับ กลับตัวเลื่อยแล้วนะครับ ก็เหมือนเดิมครับแล้วก็ รับไปด้านนู้นนะครับ อีกมือด้านแล้วก็มาวางทับ ลวงกำของเลื่อยนะครับ ทับลงตรงนี้นะครับ ขยับโซ่นะครับ ไปตามระยะนะครับก็จับ เหมือนเดิมครับแทงๆไปเหมือนเดิมนะครับ ก็แค่นี้นะครับก็เราก็แทงไปตรงๆนะครับ คมของ ฟันโซ่นะครับ ก็จะคมดีนะครับ แต่อย่าลืมนะครับที่ว่าฟันโซ่นะครับ บางที ไปโดนดินตามต้นไม้นะครับมันจะถลอก ตรงข้างๆจะมองเห็นได้นะครับ ที่เป็นคอมมิเนียมจะหลุดออกที่บอกเมื่อกี้นะครับจะเป็นรอย มันจะทำให้เป๋นะครับเป๋ไปซ้าย ทั้งหมดเลยบางทีก็เป๋ไปขวาทั้งหมดเลย ถ้าเราเห็นอย่างนั้นเราก็ลับออกให้หมดครับแทงออกไปเรื่อยๆจนจนหมดนะครับจนมองไม่เห็นไอ้ที่ว่ามันเป็นรอยฝี อยู่กับ ข้างโซ่นะครับของฟันโซ่นะครับ ที่มันเป๋ไปเป๋มามันก็ เป็นที่ว่านะครับเป็นจุดที่ว่า ถ้าไม่มี ดิน มาทำให้ฟันโซ่เรา เป็นรอยตัดไม้ก็เร็วนะครับแล้วก็ไม่เป๋ไปเป๋มานะครับ นะครับสำหรับลับฟันโซ่นะครับก็ง่ายๆนะครับทำง่ายๆ แต่พี่น้องบางคนก็ไม่เคยทำนะครับก็ยังไม่เข้าใจอย่างว่านะครับ ไม่เคยรับก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงนะครับก็เลยคอมเมนต์มาว่าลับฟันโซ่ให้ดูหน่อยนะครับก็เคยออกคลิปไปนะครับ ก็คลิปสองคลิปแล้วแหละนะครับ พี่น้องก็ยังอยากดูอีกนะครับก็ต้องมาทำให้ดูอีกทีนะครับสำหรับพี่น้องที่ยังไม่เคยทำนะครับ มือใหม่ป้ายแดง คิดว่าคงจะมีประโยชน์สำหรับพี่น้องที่ยังไม่เคยทำนะครับมือใหม่ป้ายแดงนะครับไม่มากก็น้อยนะครับขอขอบคุณพี่น้องที่ติดตามชมสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณพี่น้องทุกคนสวัสดีครับ